โอ้ยดีใจดีใจ ดีใจฮึบเฮ้ยอ๊บอ๊บอะโชอะโชอะโช โอ้ย อาป้าป้า วู้ฮู้ อ่า ฝนตกแล้ว โอ้โหหมด มามาพี่น้ำเพชรเอากล้วยมาให้ เอากล้วยมาให้น้องเร็ว น้องดีใจอ่ะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหครับ คอกจะพังแล้วนะครับมีซับ
ใจเย็นๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องวอร์มก่อน
อุ้ยอุ้ยจะลง กล้วยเนี่ยเอาไหมเนี่ย อ่ะอ่ะวอร์มก่อน
เดี๋ยวเอาให้ตัวนู้นก่อน
ไอ้สตีน
คอกจะพังหมดอยู่แล้ว
โอ้โอ้โอ้ มาน้องจะกินกล้วยอ่ะ
โอ้ยตกใจ นี่ไงนี่ไงเขามารอแล้วลูก จุ๊บน้องก่อนนะ นี่จุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อนทำปากทำปากจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บ <laughs>